แกะเกย์ EP 2 นะครับ โอเค ส่วนใครจำเนื้อเรื่องไม่ได้ย้อนกลับไปดูกันนะครับ เราผ่านมาจากที่สองนะครับเรื่องนี้กี่ด่านก็ไม่รู้นะ แต่รู้คือ ไอ้เพื่อนผมมันยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ เพื่อน ไปกันเลย แม่ เบ้ ที่พาผมไป เบ้จะตู้ ผมรอ มาเร็ว มาเร็ว ก็ทำได้ไง มันโคตรหัวร้อนเลยอะ ตก โคตรผ่านเลย อ่านเล่นเราเริ่มจาก Oh no. ลื่นอะ เออ อีกแล้ว พวกเราจะตายกันหมด โอ้ no แล้ว ผมตายแล้ว อ้าว ผมตายแล้ว ลื่นเหมือนกัน กล้วยมันชอบอยู่ Oh no งั้นคลิปนี้ก็คงจบแล้วแหละ Oh no ผมกำลังจะตาย Oh my ผมกำลังจะตาย Oh no โอเค คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราหัวร้อนพอแล้ว เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ